ถ้าพี่อยากจะขอ เกรซคบเป็นแฟนอะ จะได้ปะ นะครับ ชาวนมัสการทุกคนนะครับ นะครับก็วันนี้นะครับทุกคนกำลังรอคอยแน่นอนนะครับเกี่ยวกับ คำตอบที่ผมอยากที่ทุกคนถามมากันเยอะว่าผมเป็นอะไรกับเกรซนะครับ คลิปนี้ครับ ผม จะทำการ ขอเกรซ คบเป็นแฟนครับคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าผมก็คุยกันทุกวันนะครับก็มีแค่ช่วงสอบนะครับที่ผมหายไป แล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะครับแต่ตอนนี้ก็กลับมาคุยแล้วเพราะผมว่างแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่า คำตอบที่ได้เนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับผมไม่ได้เตรียมใจอะไรมาก่อนเลยนะครับ ผมขอเกริ่นต้นคลิปก่อนเลยแล้วกันถ้าสมมุติว่าผมนะครับขอคบไป แล้วคำตอบที่ได้มาเนี่ย มัน อย่างที่ทุกคนรู้อะนะครับ ผมก็คงเสียใจนะครับ แต่ถ้าคำตอบมันออกมาดีนะครับผมก็คง มีความสุขมากครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาขอเกรซคบเป็นแฟนกันเลยนะครับ คุณผู้ชมช่วยกันกดคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมกดคนละ1ไลค์แล้วนะครับ ผมจะทำการแชท และไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม <coughs> และนี่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม คลิปนี้ผมต้องแบบเก๊กเสียงนิดนึงนะ เกตทำอะไรอยู่ตอนนี้ ทำอะไรอยู่ตอนนี้ คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ นั่งเล่น มาเล่นในใจ หน่อยดิ ในใจไม่มีใครเลยอะ อาจารย์วันนี้มาแปลกด้วย คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปลุยเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม ผมก็เตรียมใจไว้แล้วนะครับครึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้วันนี้มาแปลก ขอถามอะไรหน่อยได้ปะ อยากถามเรื่องนี้ มานานละเอาละครับคุณผู้ชม ว่าลุยกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ เราเป็นอะไรกัน เดี๋ยว
ไม่ให้ถาม ไม่ให้ถาม
หนักแล้ว คิดแป๊บ เอาแล้วไงเดี๋ยวเฮ้ย เอาแล้ว พี่น้องมั้ง จริงเหรอ แล้วก็ส่งสติกเกอร์เศร้าไปรูปหนึ่งครับมาเดี๋ยวเราทำการขอคบกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมอันนี้แบบจริงจังกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ Oh my god ผมไม่เคยแบบ ขอใครคบจริงจังเลยนะในชีวิตเนี่ย ก็พี่ไม่เคยขอนี่โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว ก็พี่ไม่เคยขอนี่ เอาไงดีวะคุณผู้ชมเราลุยเลยดีป่าวะไม่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมปกติเนี่ยเวลาผมขอใครเป็นแฟนใน stream สดหรือในคลิปใช่ไหมฮะคือปกติผมแบบว่าผมแบบเขาเรียกว่าไงอะคุณผู้ชม แบบผมแบบกล้าเล่นอะแต่อันนี้แบบว่า มัน ผมไม่เคยขอใครเป็นแฟนแบบอย่างนี้เลยอะคุณผู้ชมเข้าใจอารมณ์ผมไหมใครเข้าใจอารมณ์ผมก็ เม้นไว้นะครับนะ ก็พี่ไม่เคยขอนี่ แล้วถ้าพี่ขอล่ะ เอาดิเอาดิ เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย ถึงกะหาเอาเลยอะครับคุณผู้ชม ฮะ แล้วถ้าพี่ขอ เกจะว่าไง เฮ้ยไม่เอาดีกว่าคุณผู้ชมครับผมว่าเราส่งเป็นคำพูดไปเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม ผมว่าเราส่งเป็นคำพูดไปเลยดีกว่าคุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราส่งข้อความเสียงไปเลยครับคุณผู้ชมมันเป็นแบบอะไรที่มันจริงใจแล้วออกมาจากใจนะฮะ respect ครับ respect นะฮะมาลุยกันเลย ถ้าเกรซได้ยินนี่จะเป็นยังไงวะเนี่ย ลองคบ กับพี่ ดูไหม เอ้ย โอ้ย เอาแล้วคุณผู้ชม โอ้ my god สาระบนี้ ปกติผมแกล้งเขาตลอดไงวันนี้สาระครับคุณผู้ชม สาระ เอาแล้ว เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ เรามาดูนะครับ เอาแล้วโอ้ย ตื่นเต้น ถ้ามีเครื่องวัดหัวใจตอนนี้น่าจะตึกตึกตึกโตโตตึกตึกตึกโตโตตึกหัวใจใครเต้นแบบนี้วะเนี่ย เดี๋ยวคิดก่อนขอเวลา 0.00001 วินาที เดี๋ยวเร็วไปเร็วไป นี่ก็เร็วไป ขอเวลา 0.00 วินาที ไม่ทันเตรียมเอ้ยรอคำตอบดีกว่าครับผมคิดก่อนขอเวลา 0.0 เอาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมโอ้ย หัวใจเต้นตึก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 แล้วเนี่ยอ้าย คุณผู้ชมอาจจะเห็นคลิปนี้ผมลนๆนะฮะผมขอโทษด้วยนะฮะ ก็ โอ้โหก็แล้วจุดมายาวขนาดนี้โอ้โห ยาวเป็นกิโลเย็นตาโฟน้ำใสเลยครับผม ก็ อะไร ก็อะไร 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 ยังไง แป๊บเอาแล้ว โอ้ คิดอยู่โอ้ย คุณผู้ชม โอ้ยเฮ้ยน้ำตาจะไหล โอ้ยคุณผู้ชมเอาแล้ว เดี๋ยวเรามารอดูคำตอบกันนะครับคิดอยู่ เหมือนจะพิมพ์กำลังพิมพ์อยู่นะครับตอนนี้ เฮ้ย คีย์ลับ05อะไรคือคีย์ลับ05วะ อะไรคือคีย์ลับ05เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง แป๊บเอาให้ดู เดี๋ยวเขาบอกว่าคิดอยู่แล้วเขาก็บอกว่า05ก็ได้คืออะไรวะ ใบหวยหรือยังไงครับ อีกประมาณ10วันเนี่ยผมรู้สึกว่าหวยจะออกนะครับเขาใบเลขหรือเปล่าวะ มันคืออะไรครับคีย์ลับ05เขาบอกว่าแป๊บเดี๋ยวเอาให้ดูครับคุณผู้ชม เอาแล้ว คีย์สนทนาลับ05ไม่ขำโอเคเดี๋ยว05 F3 DC 3E E6 99มันคืออะไรครับเนี่ย <laughs> ไม่ขำโอเคอ่ะขำให้ก็ได้อ่ะขำให้ก็ได้ 05คีย์05มันคืออะไรวะคุณผู้ชม05ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกเลยนะครับ05คืออะไร ใครรู้คำว่าคีย์ลับ05คืออะไรครับช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์บอกผมได้เลยครับคุณผู้ชมคลิปนี้ อะไรอ่ะอันไหนไม่ขำน้องบอกเลยว่าอย่าหัวเราะโอ้ โอ้โอ้โอ้ แล้วสรุป คบกับพี่ไหมนี่เอาแล้วคุณผู้ชม โอ้ย โอ้ย หัวใจเต้นตึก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 แล้วเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้ว ก็บอกไปแล้ว คุณผู้ชม โอ้โอ้ย โอ้ย โอ้ยหน้าแดง อะไร ขอบคุณมากนะ รักนะ รักนะตัวเธอ โอ้ยคุณผู้ชมครับ mission complete mission complete โอ้ยโอ้เดี๋ยว ไข่เจียวสวัสดี ประเด็นคือ ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยครับคุณผู้ชมครับ ไข่เจียวคนนี้จะเจียวพี่ทั้งใจเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ยใจเย็นโอ้ดูหน้าคุณผู้ชม หน้าแดงแล้ว เฮ้ยคุณผู้ชมโอ้หน้าแดงจริงนะคุณผู้ชม อันนี้ไม่ใช่สิวนะอันนี้หน้าแดงจริงนะคุณผู้ชมนะโอ้ โอ้ย ร้อน เปล่า เขิน โอ้คุณผู้ชมครับในที่สุดเราผมทำได้แล้วคุณผู้ชมในที่สุดผมก็ทำได้แล้วครับคุณผู้ชมครับผมขอบคุณมากครับคุณผู้ชมที่ให้กำลังใจผมมานานนะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอ้โหรู้สึกว่าเขินมากนะฮะก็โอ้ my god ครับคุณผู้ชมนะ ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจเป็นหนึ่งทีครับผม โอเคครับ mission complete แล้วครับคุณผู้ชม โอเคครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบครับก็ อย่าลืมตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับผมพูดวนไปวนมาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย